สวัสดีครับ โอ้ ครับ วันนี้มีงานฆ่าหมูกัน กำลังสิเผาขนนะ อิหยังก็คือตักน้ำใส่ เทิงสิจูดเฟืองแท้ละบัดนี้ หล่น ตัวใหญ่ครับ โอ้ย มันใส่หลายโพด
ไอ้มันกระบวงนะครับ
มันใส่หลายโพด โคตร เอามาทางหลังนำนั่น ไหม้โพดก็ขูดบ่ได้อีกเด้อ เอามาทางหลังนำหน่อย
นึ่งแล้ว
ไฟมันแฮงโพด มันสิอันนี้บ่ได้เด้อ
ไฟฮ้อน
ได้ละบัดนี้ ตัวนั้นก็เขี่ยออกไปในตี้แล้ว มันสิลามไปพุ้นเด้อฮะ เฮ็ดกองใหญ่จักหน่อยเขาก็รถดับเพลิงมาอีก เพลงมวยจูดที่สุมอยู่ เอาเข้าไปอีกหน่อย เขาสิบ่ว่าสุมหมูติ พอลักขูดรถนั่น บ่ออกบ่ หันดีพอดีตัวหั่น ทำท่าไปซั่นล่ะ พอละเอาไว้หั่นน่ะ เออ
ดับไฟสักหน่อยลงบ่
สิดับอันนี้หยังจักหน่อยก็ขีดอีก พี่คือบ่ไปขูดนำเขาล่ะ
พี่เฮ็ดเป็นพิธีให้เจ้าเป็นผู้ใหญ่
มาแม่ ไปทำท่าก่อนน่ะ
บ่จิตเล่าว่าสิตักใส่ปากเด้อเนาะ
โอ้ย ก็ไปอยู่ทางมันบ่มีไฟดีติล่ะ สิมานั่งนำไฟมันก็แล้วแล้วเว้ย ให้ลาวขูดเนี่ยหาติ น่ะ จับได้ติขามันหั่น
บ่ได้เด้อ มันถอย
โอ้ย ปานนั้นเลียดมุ่นมา
ได้สืบมูลสืบมันต่อไปเลย
ไป สืบหยังล่ะ
ไอ้แขนนี่ตัว
โอ้
ไม่ตัวเอานะนอกจากเรา
ไอ้ตีเลย
แต่เราก็ไม่เป็นผู้ปวด เอาอยู่ แต่หมูต้องหมูตาให้อยู่ แต่สิให้ไปป้อนนำหมู่นี่ไปบ่เป็น
เจ้าบ่เอาซะบ่
ป้อนบ่เป็น เป่าให้หัวให้ผู้อื่นก็บ่เป็นนี่ล่ะ แต่เจ้าของยังจ่มปวดหัวคู่มื้ออยู่ สิไปเป่า
นี่ทางหลังมันน่ะน้อย
คนอื่นได้จังใด
อุ้ย ตัวบักใหญ่นี่ เพิ่นได้บอกไว้อยู่บ่นี่ว่าเอาหยังเอาไว้ให้เพิ่นอยู่บ่หั่น ฮะลุงน้อย ยายสำแหม เพิ่นว่าเอาไว้ให้พ่อใหญ่เซยปิ้งแหน่เพิ่นว่า แม่นบ่หมู่ เพิ่นว่าเอาไว้พ่อใหญ่เซยปิ้งบ่ คือจั่งใด
เออ เพิ่นว่าเพิ่นจะกิน เพิ่นว่าเอาซี่โครงปะนางว่า
เออ ง่ายๆ
โอ้ พี่ลาวคือทำความสะอาดได้ดีแท้ว่า เกลี้ยงกว่าหมู่เลยพุ้น บ่ออกซ้ำ แน่นอนขนาดเลย ขูดขวดๆ เลยพี่ อุ้ย ของคนอื่นน่ะออกบักหลาย ของเพิ่นนั่นออกน้อยเดียวหนึ่ง จักขูดแนวใด โอ้โห แฮงออกเป็นเหือบเป็นเหือบแฮงคัก อ้ายใหญ่หมู่ โอ้ เออ ไฟบ่ถือมันก็บ่ออกแล้วพี่เอ้ย ตัวใหญ่ขนาด 2,000 ได้บ่ลุงน้อย ได้อยู่บ่ 2,000 ฮะ
อยู่เอามาตัวส่ำนี่ละ 2,200
โอ้ ตัวนี้สองกว่าพุ้นแล้วนี่เนาะ
เพิ่นว่าเขาให้เพิ่นราคา 2,000
โอ้ย 2,000 ก็ฟ้อนเอาโลดแหล้ว 2,000 ถ้าขาย 2,000 มี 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 น้องหอมก็มา อ้ายก็มี เพิ่นนี่ โอ้ อ้าย อ้ายเฮ็ดหยัง สาวหอมยืนส่อง นี่เป็นบ้านพ่อเฮาครับ พ่อของผมเองนี่ล่ะ อยู่ข้างหลังบ้าน มื้อนี้เพิ่นมีงานเลี้ยงของรักษา เป็นประเพณี เป็นประเพณี อยู่ทางหน้าบ้านพุ้นนะ ตัวนี้เฮ็ดหมูอยู่หลังบ้าน เลยเข้ามาถ่ายให้เบิ่ง แลงครับ เพิ่นจะเลี้ยงของรักษา หรือลงไท้บ้านเฮานี่ล่ะ ฟ้อนใส่แคนสมัยแบบแต่กี้ หรือผีกะไท้นะครับ มาแลงนะครับ ตอนนี้ก็เพิ่นเฮ็ดกับข้าวกับน้ำสู่แขกมา เผาโลด เผาให้มันอันนั้นไปเลยโลด
ให้มันเหลืองไปโลด
ให้มันแล้วไปโลด แล้วก็เอาไปคั่ว เพิ่นแยกส่วนซื่อๆ บ่อยู่นี่
เออ
อันนี้มันอันนั้นตัว เบิ่งแหน่มันพีคือหยังนี่ ของหมูเรา ไอ้อิหยังเกาะ ห้ำก็ห้ำเจ้าของนั่นแหม
เพิ่นสิเอาห้ำเพิ่น
เออ เพิ่นสิเอาห้ำเอง
แต่เรามีลูกสี
ลูกสีน้อยเรานั่นดิ
บดแกบเป็นห้ำ
บดแกบเป็นห้ำ แกบก็บดเป็นห้ำให้หมูกิน น้ำตาล อันเดี๋ยวมันเหลืองขึ้นน่ะ ขูดออกแม่ตีหม่องนั่น หม่องไฟ ขูด ต้านแล้ว จั่งไปเอามีดแถออกนำก็ได้เนาะลุงเสิร์ช ให้ลุงเสิร์ชเด้อ คั่วเอาเด้อ เผาแล้วเหลือๆ ก็ให้ลาวคั่ว ลาวคนคล่องคือหยังเด้อหั่น คั่วไส้น่ะ เบิ่งติลาวหั่น บ่คือลุงหน่อยนะ ลุงหน่อยเฮ็ดบ่เป็นคือท่อลาวนะพู้น โอ้ย หัว แล้วกันเลยเว้ย ค่าใช้งานมันก็บ่เหลือเลยเว้ย ถ้าสิมาว่าใส่ถุงเมือบ้าน พูดเพชฌฆาตบ่ ว่าซั่นก็เอาไปคั่วอยู่บ้านซั่น เผาให้มันเหลืองก่อนบัดนี้ โอ้ ใส่หลายปานนั้นสิบ่ไหม้บ่ แม่นบ่พี่ เฮ็ดแนวนี้อยู่บ่ นี่ละเผาแบบนี้ มันคือสิปานว่าไอ้หมูอบฟางแท้บัดนี้ ออกมาเหลืองหรือดำพี่ เฮ็ดเป็นคือเขาอยู่บ่เจ้า โอ้ย ลุกแฮงขนาด เขาคือมาเร็วแท้ ฮะ เสียงไปดับเพลิงทางใดอีกเนาะ คือจั่งดังไฟกองหน่อยๆ หนึ่ง <laughs> แล้วกันเด้อเว้ยเนี่ย ระวังมันปลิวเด้อ เออ เสียงรถมาแต่ไสบัดนี้ <laughs> โอ้ย เบิ่งกันนะนั่นพี่ ไปโบกรถเขากันนะ เขาจะไปดับเพลิงทางใด คือจั่งอดีตหมูซื่อๆ น้อยทางหลังหั่นฮอด พอดีละตัวหั่น
เขาเจ้าจะน้ำมาส่งบ่
โว้ย น้ำมาส่งจะได้สิหวอมาแนวนี้ ไหม้ทางใดน้อ เข้าป่ายางอีกแล้วถ้าแนวนี้
ไหม้ชั่วค่ำเลย
ไหม้บ่หลายดอก เขาเจ้านั่นน่ะ
ที่บ่อนเขาเป็นมีด
เขาเป็นกะ
ไอ้ตัวพวกอย่างเงี้ย ที่ข่อยเป็นมูลนิธินำเขาหั่นติ ผมหัวกำลังสิเนาะ เขาบอกว่ารถล้มอยู่ข้างขวา โอ้ กลางดึก
พอละ มันอันนั้นล่ะ ไปสิเอาอีกอยู่บ่ ล้างแบบสะอาดเด้อ
นี่คือ
สิไปเซ็นหยัง เซ็นนั่น ไอ้ตะกี้มันคนตายบ่ มันไม่หยิบ
แล้วไม่ยิ้มก็ได้ไม่ยิ้มไม่เซ็นมัน
เอาหมอยกกินแต่กี่คนเนี่ย
แล้วแยกออกจากสิโลด แล้วก็ผ่าเคิ่งไปเลยโลด
หัวตัด
หัวก็สิตัดโลดตั๊ว
ที่ล่ะ ตัดขามันออกก่อนที่ล่ะ
เออ ไปเอาอันนั้นออกก่อน แห้งแล้ว แล้วไปตัดคอก่อน พี่ได้หม้อมันเดียวบ่พี่ เป็นจั่งใดคือเลือดออกก็ได้บัดนี้
ไปหาถ้วยน้อยมาตักเลือดแล้วพี่
โอ้ย มันถืกเส้นมันบ่ เออ ลุงน้อยก็บ่เฮ็ดเด้เดี๋ยวนี้ น่ะ
โอ้ย
โอ้ย ผู้เฮ็ดเป็นบ่เฮ็ดมันก็เป็นนั่น เอาใส่หม้อโลด
เดี๋ยวก่อนให้หน่อย เอาไปก่อนครับ
โอ้ย ลวงละหั่น จักหน่อยก็ปาดฮอดก้นมัน
เออ บอกเลยเฮ้ย หมอ หมอก
ได้ละหั่น
เมื่อกี้ย่อๆ เข้ามาในเนี่ย
หมอกระมังมาแน่
ได้ถ้วยน้อยมาบ่พี่ โอ้ ถ้วยน้อยจะได้คือคักแต่ จั่งซั่นละ พอดี
หม้อน้อยวันถือไป
น้อยใหญ่ๆ นี่ ฮะ
หม้อน้อยมันวันถือไป
ถือไปไส มันเอาไปไว้แล้วมั้ง บ่มีเลยอยู่นี่
น้ำปลา นี่น้ำปลา
บ่ออกดอก เพิ่นสิเฮ็ดจั่งใดล่ะกิน ต้มบ่ แกง โอ้ย หมูโตบักใหญ่หนึ่ง เฮ็ดจั่งใดสิลอกหนัง คือตัดคอลงน่ะ โอ้ เฮ็ด
ลุง ย่างมาหม้อน้อย รางวัลนะ มันถือไว้
มีดก็บ่เข้าโพโล
เอ้ย ผ้ามันเนี่ย หม้อน้อยรางวัลถือไปเถอะ ฮะ
ไม่รู้
เอามาหยังกะละมัง
ไอ้ตี้บอกให้เอามา
โอ้
ใส่หัวหมูใหญ่นี่วะ
ละมังจะได้มาคักติ ใส่โลด แซะเป็นส่วนเป็นส่วนจั่งซี้ ให้มันย่อไปโลดน่ะ ขามัน
ย่อไปโลด
ยกไปเบิดตัวนี่ เอาใส่ เอาตับไตมันออก ยกไปเบิดนี่
เอาไป หาเอากะละมังไป
โอ้ย บ่กินซี่โครงเด้อ
ซี่โครงนี้ มีกระดูก จองแล้ว
ฮะ
ซี่โครงนี้คือมีจอง
โอ้ย สองฝั่ง
เฮ้ย ลุงหมอ
หาบอกตะวัน
ว้า
เอ้า บ่เห็นก็คือบ่ไปถามอยู่บ้านพุ้นพี้ ขั้นตอนสุดท้าย จะไปคั่วอยู่ไสล่ะ ปันใส่
โอ้ย อยู่น้ำเพิ่น
ครับ เรียบร้อย เดี๋ยวพาเพิ่นไปเบิ่งบรรยากาศข้างนอก ดึงได้ส่ำนั้นบ่ใส่ลมมัน โอ้ย มันบ่แม่นเด้อ ผู้ขาดบ่ลิบปิดปีเบิดล่ะ ให้ลุงเสือเทศจั่งไค ผู้ลาวคล่อง นี่คือบรรยากาศทางหน้า เบิด นี่เป็นพ่อเฮาเอง ที่เฮ็ด ที่เพิ่นจะเฮ็ดหม่องฟ้อนครับ อยู่ฟ้อนไทย บรรยากาศรอบๆ ติดกับถนนใหญ่ครับ ถนนลาดยาง โอเคครับ เดี๋ยวจะพ้อกันใหม่ครับ คลิปหน้า คลิปนี้พาเบิ่ง อันนี้ครับ เพิ่นมีการมีงาน อีกฝั่งหนึ่งเป็นรถหลายๆ ครับ มาแลงครับ อันนี้ ตาเราเฮ็ดอันนี้ครับ ไปแล้วครับ สวัสดีครับ